โอ้ เอาเฮ้ยพี่ยุนมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อพี่มาส่งขาหมูไปก่อนพี่รีบ
เออ
สั่งเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับของผม359 บาทครับ
สั่งพิซซ่าด้วยใช่ไหมครับ 499 บาทครับ
ค่ะ 499ไม่ต้องทอนค่ะ
เฮ้ยเหมียว แกสั่งมาทำไมเยอะแยะวะ
ก็ฉันอยากกินอ่ะ
โอ้ เยอะขนาดนี้แกจะกินหมดจริงๆเหรอวะเหมียว
หมดสิ
อ๋อ หมดก็หมดอ่ะ แล้วพี่ปานเทพหายไปไหนอะ
ไม่รักดี ไม่รักดีแบบนี้ก็ต้องมาอยู่ข้างนอก ไม่ต้องมามองเลย
เฮ้ยเหมียว แล้วนี่แกจะไม่ไดเอทแล้วจริงๆเหรอวะ
ไม่อะ แกก็ไม่ต้องช่วยฉันเรื่องคุณปานเทพแล้วด้วย
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นวะ
ฉันกับเขามันอยู่กันคนละโลก โลกของเราสองคนไม่มีทางมาบรรจบกันได้หรอก
บรรจบอะไรวะเหมียวแกช่วยอธิบายฉันเข้าใจได้ไหม
ฉันไม่อยากพูดถึง แกก็ไม่ต้องถามด้วย ยิ่งพูดฉันก็ยิ่งเจ็บ
ก็ถ้าแกไม่บอกแล้วฉันจะช่วยแกได้ยังไงล่ะเหมียว
เอาเป็นว่าฉันไม่อยากผอมแล้วละกัน ผอมไปก็ไม่มีใครรัก กลับไปอ้วนเหมือนเดิมดีกว่า ไม่ต้องมานั่งอดมื้อกินมื้อด้วย
ฉันกินเป็นเพื่อนแกเอง ฉันไม่ไหวแล้วว่ะ
คนมันจะไม่ใช่ ต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็ไม่เข้าตาอยู่ดี
อ้าว เฮ้ย นี่แกทิ้งพวกนี้ด้วยเหรอวะ
หมด passion ไม่รู้จะทำทำไม
อ๋อ